ครับ พบกับผมอาจารย์เด่นทางช่อง YouTube Channel ประเด็นจินพระครับ ลูกไก่ป่าแท้ผสมไก่ต่อครับ นี่คือเป็นลูกไก่ป่าแท้ครับ พ่อพันธุ์ก็เป็นไก่ป่าแท้ครับ เลือดไก่ตัวนี้ก็เลือดร้อยเลยครับ ไก่ป่า ลูกไก่ป่าเลือดร้อยครับ ส่วนแม่ไก่ต่อมีเชื้ออยู่ไก่ป่าอยู่มั่งครับ ประมาณสัก 50% ครับ เป็นลูกไก่ป่าครับ นี่คือลักษณะของลูกไก่ป่าแท้ครับ ค่อนข้างจะเชื่องครับผม ก็ส่วนมากค่อนข้างจะเชื่องครับ ก็คนเลี้ยงครับผม สองตัวนี้ผมเลี้ยงครับ เป็นคนเลี้ยงครับ ก็ให้นอนอยู่ในกระเป๋ายางนี่แหละครับ มีน้ำมีอาหารให้ครับ ให้นอนอยู่ในกระเป๋ายางเลยครับ นี่ครับ คนเลี้ยงครับ ส่วนแม่ผมเอาไปปล่อยให้ไก่ต่อทับอยู่ที่สวนยางครับ เพราะว่าไก่ต่อมาทับไก่ป่ามาทับไก่ต่ออยู่ช่วงนี้ครับ ไก่ต่อตัวเมียที่ผมเอาไปปล่อยไว้ไข่กันหมดแล้วครับ ไม่มีให้ไก่ต่อได้เดินตามครับ ไม่มีไก่ป่าให้ไก่ต่อเดินตามประมาณนี้ครับ ก็เอาไปปล่อยเป็นเพื่อนไก่ป่าตัวผู้ครับ ช่วงนี้ก็เร่งผลิตลูกไก่ป่าผสมไก่ต่อให้ได้มากเท่าที่สุดครับ ตอนนี้ก็ประสบผลสำเร็จแล้วครับ ท่านใดอยากจะ <coughs> ขอแบ่งก็ทักทายมาได้ครับผม นี่คือลักษณะลูกไก่ป่าแท้ครับ ให้ดูครับ ของแท้มีแน่นอนครับตรงนี้ครับ ไม่ใช่ไก่แจ้ ไม่ใช่อะไรครับผม ก็นี่ครับ ให้ดูครับ ลูกไก่แจ้ก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ลูกไก่ต่อก็จะไป ลูกไก่ต่อก็ผสมกับไก่ต่อ ก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้เลยคือลูกไก่ต่อตัวเมียผสมให้ตัวผู้ไก่ป่ามาทับก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับ นี่คือลักษณะแบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้ครับ ก็อยู่กับแม่ได้ 3 วันครับ หลังจากนั้นผมก็แยกออกจากแม่ไก่ต่อครับ ก็เอาแม่ไก่ต่อแล้วไปให้ไก่ป่าตัวผู้ทับต่อครับ ผสมพันธุ์ต่อ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ สองตัว กะว่าจะเลี้ยงดูว่าโตขึ้นกว่านี้จะเข้ามาหาคนไหม หรือว่าจะอยู่ตามป่า หรือว่าจะอยู่นอกบ้าน บริเวณนอกบ้านครับ ผมก็ให้ดูตามนี้ครับ ดูรูปแบบนี้ครับ ก็ ช่วงนี้ก็มีคลิปต่างๆ แต่ละเคสออกมาทุกวันครับผม ก็มีทั้งเคสลูกไก่ป่าตัวใหญ่อายุ 3 เดือนก็มี 2 เดือนก็มี แรกเกิดก็มีครับผม อันนี้เพิ่งแรกเกิดครับ อันนี้เพิ่งแรกเกิดครับ มีทุกรูปแบบครับ คลิปของผมแต่ละวันละวันครับ มีทั้งคลิปไก่ไข่ มีทั้งคลิปไก่ป่าในสวนยาง ตัวผู้ที่มาทับไก่ต่อก็มีครับ มีทุกรูปแบบครับ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกับทางอาจารย์เด่น YouTube Channel ประเด็นจินพระ หรืออาจารย์เด่นจินพระครับ นี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ หัวจะเล็กครับ หัวจะเล็กเหมือนลูกนกครับ อกจะโตครับ อกจะโต ท้ายๆ จะเรียวๆ ครับ นี่เลยลักษณะของลูกไก่ป่าครับ ครับ ยังออกขนออกอะไรไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ว่าลักษณะนี้คือท่านเอาไปเปรียบเทียบ เอารูปวิดีโอนี้มาไปเปรียบเทียบกับลูกไก่ต่อไก่แจ้ดูครับ แต่เห็นในโซนนี้ก็รู้แล้วครับ โซนนี้ครับ โซนนี้ ตรงนี้ก็รู้แล้วครับ ตรงนี้ก็รู้แล้วครับ มันเป็นลูกไก่ป่าผสมครับ ก็เลือดร้อยแล้วครับ พ่อเป็นไก่ป่าแท้ครับ อันนี้ไม่ใช่ว่ามีเชื้อไก่ป่านะครับ เป็นไก่ป่าเลือดร้อยเลยครับ ครับ ที่คุ้นๆ คนจับได้ก็คือว่าผมอายุได้ 2 วัน ผมก็เอามาเลี้ยงต่อครับ ก็เลี้ยงต่อครับ ก็ให้ดูประมาณนี้ครับ นี่คือลูกไก่ป่าครับ อยู่กับคนครับตอนนี้ครับ ก็กดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์มาได้ครับผม ที่ช่อง YouTube อาจารย์เด่นจินพระครับ พบกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ